สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 2 ตุลา เนาะครูแว่นสอนเริ่มบทที่ 4 เรื่องใหม่นะคะ เราเจอกันเรื่องใหม่เนาะเรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะ บัญญัติไตรยางศ์คราวนี้มันก็ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากมาก ก็พอจะ นักเรียนพอจะทำได้ ก่อนอื่นก็มาดูอันนี้ก่อนเนาะแบบฝึกหัดที่ 4.1 เขาให้นักเรียนเหมือนเป็นการทบทวนนะลูกนักเรียนลองสังเกตดูเนาะตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะ มันก็ เหมือนเศษส่วนเนาะเพราะฉะนั้น ลองทำดูเขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่โจทย์ที่มีผลลัพธ์เท่ากันวิธีการง่ายๆนะคะ นักเรียนก็ ดูเลย20คูณเศษ4ส่วน5ตัดได้ไหมลูกตัดได้ไหมตัดได้นะคะตัดได้เพราะฉะนั้นก็ตัดเลยตัดอะไรกับอะไรล่ะก็นี่ไงคะลูกนี่ชุบนะ5 1เป็น5 5อะไรได้20คะ5 4 20เสร็จแล้วเอา2อันนี้มาคูณกันนะ4 4 16เสร็จแล้ว1ข้อ คราวนี้พอมาดูด้านที่2ข้อ2นี้มันเป็นตัวเลขแบบนี้ ครูแว่นก็แปลงนิดนึงเนาะก็แปลงให้มันเป็น เศษส่วนแล้วมา จัดการเนาะดำเนินการทางคณิตศาสตร์ไปก็เป็น20คูณ5หารในที่นี้คือส่วน4นี่แบบนี้เลยนะคะอ้าว4 1เป็น4 4อะไรได้20คะ4 5 20เอา5มาทำไมลูกคูณ5 5 25นี่แบบนี้นะคะต่อไปข้อ3ตัดอะไรกับอะไรคะนี่ไงเนาะก็4 1เป็น4 4อะไรได้24คะ4 6เอา6มาทำไมกับ3คูณกัน6 3 18ง่ายไหมง่ายจุ่งเบย อ่ะต่อไปมาดู แปลงอีกเหมือนกันเนาะถ้าเป็น ข้อ4ก็แปลงลูก36หารก็คือส่วน3คูณ6แบบนี้นะคะ ตัดได้ลูก3 1 3 3 2 6เอา6 36คูณกับ2 36 2เป็น72นะจ๊ะ72ต่อไป45หาร5หารด้วย5คูณด้วย3นะคะตัดอะไรอันนี้ตัดกันไม่ได้นะนี่อันนี้ตัดไม่ได้นะจ๊ะลูกอย่าตอบนะต้องอันนี้นะคะเศษ45หารด้วย5 5 1เป็น5 5 9 45เสร็จแล้วก็เอา9คูณ3 9 3 27 นี่ฝั่งซ้ายเสร็จแล้วก็มาดูฝั่งขวา ฝั่งขวา ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ไม่ยาก ก็ตัดเลยนะ ตัดได้ไหมตัดได้ตี5 1เป็น5 5อะไรได้45 5 9เหมือนเดิมนะคะ9คูณ3 9 3 27ต่อไป ตัวนี้ ตัดอะไรดีคะ3กับ5ตัดได้ไหม No way ตัดไม่ได้ เราต้องตัดตรงนี้นะคะ45หารด้วย3 3 1เป็น3นะคะ คราวนี้3อะไรได้4 3 1เป็น3ลูก3นับไปถึง4มี1ใส่1ข้างหน้า5ตัดลูก3อะไรได้15 3 5 15เอา15คูณ5ได้75ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะ ส่วนอันนี้ก็แปลงอย่างที่บอกนะคะ แปลงไป ก็เป็น20คูณ4หารด้วย5แบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ลองทำดูนะ เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็โยงเส้นเหมือนกับ นี่นักเรียนเห็นไหม27กับ27นักเรียนก็โยงเส้นนะคะลูก โยงเส้นไปหากัน ชึบตรงแนวนี่แบบนี้นะคะ โอเค ส่วนอันนี้ข้อ2ใหญ่เป็นการบ้านนะคะ เป็นการบ้าน วันนี้ครูสอน2หน้านะคะ ข้อหน้า2กับหน้า3อันนี้เป็นการบ้านง่ายมาก ง่ายมากๆ นักเรียนก็ตัดนะคะ ตัดได้ชุบนี่ อ่ะ ดู2คิดง่ายๆลูก แบงค์20กี่ใบได้100 20กี่ใบ5ใบถูกต้อง แล้วก็เอา5ไปคูณ12ตอบเท่าไหร่12 5 60เสร็จแล้วนี่คือการบ้าน homework นะจ้าการบ้าน อันนี้ไปทำนะคะ หน้านี้เสร็จแล้วเนาะหน้านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวครูอัดให้อีกคลิปหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ